ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ ToomTam on tour. ຍັບຈໍໝໍເຂົ້າມາແລ້ວ ກ່ຽວກັບການເປີດນຳໃຊ້ຂົວຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງແຫ່ງທີ 5 ທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ລະຫວ່າງຈັງຫວັດບຶງການ ລາຊະອານາຈັກໄທ ຫາແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ສປປ ລາວ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈສຳລັບພາບ ແລະ ວິດີໂອ ທີ່ຈະອະທິບາຍກ່ຽວກັບຄວາມເປັນມາຂອງຂົວມິດຕະພາບລາວ-ໄທແຫ່ງທີ 5 ຈາກກົມທາງຫຼວງແຫ່ງປະເທດໄທ. ເອົາເປັນວ່າເຮົາໄປເບິ່ງພາບ ແລະ ວິດີໂອນຳກັນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ.
โครงการสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซัน พร้อมโครงข่าย เป็นการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงของประเทศไทย เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แนวเส้นทางโครงการจะผ่านพื้นที่ตำบลบึงกาฬ ตำบลวิสิต และตำบลไคสี ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬ มีจุดเริ่มต้นโครงการที่ฝั่งประเทศไทย ที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 222 บริเวณกิโลเมตรที่ 123+430 ในพื้นที่ของตำบลบึงกาฬ ณ จุดเริ่มต้นโครงการได้ดำเนินการออกแบบให้เป็นทางแยกรูปตัวที แนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ผ่านพื้นที่เกษตรกรรม ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาและสวนยาง กิโลเมตรที่ 0+700 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถ เลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เข้าตำบลวิสิต กิโลเมตรที่ 1+775 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถ ที่กิโลเมตรที่ 2+280 ของแนวเส้นทาง จะตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลข บก 3217 ซึ่งจะออกแบบเป็นช่องลอดสำหรับรถที่มีความสูงไม่เกิน 2.4 เมตร ที่กิโลเมตรที่ 4+175 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถใต้สะพานสำหรับรถที่มีความสูงไม่เกิน 3 เมตร กิโลเมตรที่ 5+300 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถ ที่กิโลเมตรที่ 5+950 ของแนวเส้นทาง จะตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลข บก 3013 บริเวณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้ กิโลเมตรที่ 6+900 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถ กิโลเมตรที่ 8+800 กำหนดให้เป็นจุดกลับรถ ต่อจากนั้นแนวเส้นทางจะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านด่านพรมแดนฝั่งประเทศไทย ซึ่งจะมีทางคู่ขนานกับด่านพรมแดน พร้อมจุดกลับรถทั้งสองข้าง เพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 212 โดยกิโลเมตรที่ 11+025 ของแนวเส้นทางเป็นทางแยกไปอาคารผู้โดยสารกับอาคารสินค้า กิโลเมตรที่ 11+475 เป็นที่ตั้งของอาคารด่านพรมแดนฝั่งประเทศไทย บริเวณทิศตะวันออกของหนองกุดจับ โดยอาคารผู้โดยสารจะออกแบบให้มีความทันสมัย ประสานเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมของทั้งประเทศไทยและ สปป.ลาว โดยหลังคาจะมีรูปแบบทรงสิมหรือโบสถ์ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ประชาชนทั้งสองชาติคุ้นเคย ทางเข้าอาคารสินค้านอกด่านพรมแดนจะออกแบบให้มีที่จอดรถบรรทุกเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าได้อย่างพอเพียง โดยมีด่านชั่งน้ำหนักก่อนเข้าด่านพรมแดน การข้ามผ่านด่านพรมแดนของผู้ผ่านแดนที่มากับรถส่วนบุคคล จะขับไปจอดที่ช่องตรวจคนเข้าเมือง เพื่อตรวจเอกสารของผู้ขับและผู้ที่ติดมากับรถ หลังจากนั้นจะขับต่อไปยังช่องศุลกากร เพื่อตรวจสินค้าที่ติดมากับรถ เมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าได้ผ่านด่านขาออก ส่วนวิธีการผ่านแดนของรถบัส รถบัสจะเข้าจอดในพื้นที่ที่ได้เตรียมไว้ เพื่อให้ผู้โดยสารที่มากับรถบัสต้องผ่านอาคารผู้โดยสาร หลังจากนั้นรถบัสจะเข้าตรวจที่ช่องตรวจคนเข้าเมือง และต่อด้วยช่องศุลกากรตามลำดับ และจะไปจอดรอที่หลังด่านในจุดที่กำหนด เพื่อรอผู้โดยสารที่ได้ผ่านขบวนการผ่านแดนจากอาคารผู้โดยสาร อาคารผู้โดยสารจะตกแต่งด้วยวัสดุที่ทันสมัย คงทน และหา